กัปตันเก๊กเอาหน่อยดิดึงให้มันโดนหน่อยดิ
ใจเย็นดินายจ้างนี่ไงนี่ไงเอาโหดึงให้ขนาดนี้แล้ว
เย้
สวยจัดมันให้มาได้อย่างนี้ดิได้หมดเป้าได้หมดเป้าได้หมดปะล่ะ
สวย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 
นวดไปนวดไปโอ้โหใบมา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 ถอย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 ไปนายจ้างนายจ้างถอยไปองครักษ์มาช่วยแล้วถอยไปถอยไปเดี๋ยวองครักษ์จัดเององครักษ์จัดเอง
ถอยถอย หลอกกูถอยแล้วมึง
เป็นไง
An ally has been defeated.
เกินมึงไม่ตายก็ดี กราบสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iBANKk เช่นเคยนะฮะตอนนี้พบกับผมนะฮะ EP ที่ 17 นะครับผมห่างหายไปนานเกือบ 2 อาทิตย์นะทุกคน แต่ตอนนี้ก็กลับมาทำคลิปแล้วนะครับผมก็ ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับที่ลงคลิปช้านะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง iBANKk ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่ขออะไรมากนะเพื่อนๆขอคนละ1ไลค์นะครับผมนะฮะให้มันขอสักคลิปนี้ขอสัก20ไลค์ก็พอนะครับผมโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเพื่อนๆเราไปรับชมกันเลยนะครับผมโอเค let's go ขันไม้ขัดมือมานานแล้วเว้ย เพื่อนแวนไหวไหมเนี่ย เลิกงานมาก็ต้องมาทำคลิปต่อนะครับผมขยันจริงๆ
กูไม่ได้ขยันโอทีมันบังคับเข้าใจปะ
อันนี้มึงจะให้กูรับบทเป็นอะไรเนี่ยเพื่อนแวนไหนมึงเกริ่นมาซิมึงเกริ่นมาซิ
เป็นกัปตันแก๊กไงผู้พิทักษ์แวนมึงอย่าให้กูตายนะเพื่อนมึงทำได้เปล่าเกมเนี้ยขอคอนเทนต์แบบพิทักษ์แวนไม่ให้ตายอะไรประมาณเนี้ยโอเคปะ
ได้อยู่ยากเอาเรื่องอ่ะ
ไหนมาสเคิร์ตเต้นกันหน่อยดิเพื่อนอ๋อจัดไปดิ
กูไม่มีท่าเต้นตัวเนี้ยมึงให้กูเต้นอะไรไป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 นี่นี่นี่เอลซูเนี่ยมึงยังไงอ๋อเอ้ย เฮ้ย มันหายตัวว่ะมันล่องหนนะแต่ เอ้ยล่องหนมันดึงไม่โดนว่ะเพื่อน
นี่อะไรมีหน้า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 เอาดิเพื่อน
ยิงไปไม่ต้องกลัว
คำไว้คำไว้เอาดิกัปตันเจ๊ก
กัปตันคนนี้จะรักษาชีวิตเจ้าเอง
ใจเย็นใจเย็นเพื่อนเจ๊ก
เฮ้ย
โอ้เฮ้ยมันล่องหนจริงๆด้วยว่ะ
มันดึงไม่โดนจริงๆเพื่อน
คนท่าอยู่อย่างนี้
เจ้าต้องไม่ตายนะเพื่อนแวนข้าคือองครักษ์พิทักษ์ตัวเจ้า
สวยมันต้องงั้นแหละเพื่อนเจ๊ก
เจ้าต้องไม่ตายในเกมนี้เข้าใจปะโอ้โหเอลสูมึงก็ยิงกูจัง
มันยิงไม่เข้าหรอกเพื่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่นไป
มึงถึกไอองครักษ์
ในเมื่อเกมเรามันเสียเปรียบนิดหน่อยนะมันมีตัวยิงไกลเราก็ต้องแบบ ในป้อมเขาไว้มันไม่กล้ามาหรอกเข้าใจปะ
ได้เคคลิปเรื่อยๆเคคลิปเรื่อยๆโดนมาแน่
นวดไปเพื่อนนวดไป
โอ้โหเพื่อนเจ๊ก
ไอ้ทะเลทรายเมดตัวนี้มันเอเซนก้าเนี่ยมันช่างแบบ ป่วนดีจริงเหมือนกันนะ มันก็ปักหวาดไกลเกิน <laughs> เดี๋ยวหาล้างก่อนโอเคมา เดี๋ยวออกล้างนะตอนนี้นะมันมีไอ้เมดเนี่ยมัน ป่วนจัดเลยอะบอกเลย
ได้เลยท่านกัปตันแจ็ค
ระวังเอลสูนะมันอยู่นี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 ่
ในป่าอะไรดึงมาดึงมาดึงมา
มับโอ้โห
ไอ้
จะดึงเอลสูได้มีนาสวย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 ถอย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 
แฮงก็เอาแฮงก็เอา ได้โอ้โห้
โอ ยดีนะถอยก่อนไบมันมาเพื่อน
หาโอกาสดึงให้ได้เพื่
ค่อยๆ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าลืมว่ามึงคือองครักษ์นะเพื่อนมึงต้องจำกูได้สวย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 มาก
นี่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 เอสูนี่เอสูนี่ ยอมตายแลกมันได้ป่ะเพื่อนได้มันได้ป่ะ
สวยสวยสวยตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
สวย
นายทำดีแล้วนายองครักษ์สมแล้วที่จ้างมาไม่เสียราคา
พูดได้ดีอันนี้จ้างมาในราคาเท่าไหร่เพื่อนเพื่อนแก๊กเนี่ยจ้างมาจ้างมากันเนี่ย
ก็โอ้ฝีมืออย่างนี้ก็ให้อยู่แล้วละ100,000
100,000 บาทได้หรือเพื่อนโอ้โหแพงเกิน
ไม่หรอก100,000 กีบ
นี่หนึ่งแม่ง100,000 กีบนี่มันเท่าไหร่วะ
อย่ารู้ราคาเลยเพื่อนขอแค่มันแพงก็พอ100,000อ้างง่ายๆอย่าไปคิดมันเป็นกีบเลย
ค่อยสบายใจหน่อย โอ้โหสวยว่ะ ไอลี่ทำดีมากเลยนะไอลี่นะ ไปเพื่อนไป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 
ตามอยู่เพื่อนตามอยู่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 สวย สวยองครักษ์องครักษ์มาหน่อย
ไม่ตายเพื่อนไม่ตายไม่ตายมีกูอยู่ทั้งคน ดูดิ
องครักษ์ลาดแล้วอะองครักษ์อะ
เนี่ยมีองครักษ์อยู่อะกลัวอะไรล่ะเพื่อน
ไม่ไหวเลยนะองครักษ์นะ ลาดอย่างเงี้ยนะ
อาเซนก้านี่กูว่ามึงกลีเถอะว่ะมึงเลือดมึงน้อยมากเลยนะ กูกลัวมึงตายมากเลยไอแวนไอนายจ้างแวนกลับไปรีเถอะเชื่อกูดิ
โอเคโอเครีบแป๊บนึงนะรีบแป๊บนึงนะ
สวย
กัปตันเก๊กเอาหน่อยดิดึงให้มันโดนหน่อยดิ
ใจเย็นดินายจ้างนี่ไงนี่ไงเอาโหดึงให้ขนาดนี้แล้ว
เก๊
สวยจัดมันให้มาได้อย่างนี้ดิได้หมดเป้าได้หมดเป้าได้หมดปะล่ะ
สวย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 
นวดไปนวดไปโอ้โหใบมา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 ถอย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 ไปนายจ้างนายจ้างถอยไปองครักษ์มาช่วยแล้วถอยไปถอยไปเดี๋ยวองครักษ์จัดเององครักษ์จัดเอง
ถอยอยู่ถอยอยู่ หลอกกูถอยแล้วมึงลาดเนี่ยนะ
เป็นไง เกินมึงไม่ตายก็ดีละ
โอ้แผนมึงสูงมากเลยนะองครักษ์แจ็คกระโถ
ไปรีได้ไหมไปรีได้ไหม
เฮ้ยเลือดมันเหลือตั้งเยอะโด
เห็นแล้วมัน แกนตาบ่เฮ้ยไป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 รีไป
ใจเย็นดีกัปตันแจ็
อ๋อมา
ค ต้องเชื่อในนายจ้าง
ไม่รีก็ไม่รีมาอย่าตายแล้วกันนะ ถอยเลยถอยเลยถอยยาวเลยถอยยาวเลยถอยยาวเลย ไปรีตั้งแต่แรกก็จบแล้วป่านนี้ก็กลับมาแล้วเนี่ย สุดยอดจริงๆโอ้นั่นรีกลับบ่อหรือมึง AFK มาหน่อยดีเนี่ยดูดดูดดูด
เอ้ ยวิ่งไปอยู่สวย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 มากสวยมากเหลือไว้ให้ด้วยเหลือไว้ให้ด้วยโอ้
สวยได้หมดนะได้หมดนะเอาหน่อยดิ โอ้โห แวน
ไง
เนี่ยองครักษ์ทำให้ขนาดนี้แล้วเพื่อนแวนไปไหนล่ะครับมาดับหน่อยดี
โอ้ดึงสวยมากสวยมากสวยมาก
จ้วงไปจ้วงไป
สวยมากเลยกัปตันแจ็คกัปตันแจ็คสวยมากเลย
จ้วงไปโอ้โหได้แค่ 2ตัวเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ได้อยู่
ช้าก็อย่างนี้แหละนะเนี่ยดึงให้ขนาดนี้แล้วเนี่ย
สวย
เป็นไงจัดจ้าน
สมแล้วที่จ้างมา100,000
พอตัวป่ะ
กีบกัปตันคนนี้นี่มันสุดยอดจริงๆนะ
อย่าชมเยอะเดี๋ยวเหลิงเอาได้ไงเดี๋ยวเอาเซก้าดิโอ้โหสวยมากเลยสวยมากเลยโอ้โหนายจ้างแวนนี่มันก็พลิ้วเหมือนกันนะเนี่ย
ได้เลยได้เลยกัปตันสั่งมาให้จัดไปดิ มาสุดยอดอยู่แล้วแหละกัปตันแจ็คดูไว้เป็นตัวอย่างด้วย
บับแรงดิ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 
เฮ้ยใจเย็นมันจะไม่มาจริงเหรอเพื่อน
ได้แบบว่ามันเห็นว่ามันเห็นว่ามันไม่เห็น <laughs> มันไม่เห็นไม่เห็นค่อยๆค่อยๆค่อยๆนวดไป
กูตีอยู่กูตีอยู่มึงเห็นไหมกูตีอยู่
ค่อยๆนวดไปค่อยๆนวดไป เอาดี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  ตีไปตีไปตีไปได้ป่ะได้ป่ะ
บัฟแดงแป๊บ
สวยโอ้โหเกือบแตก
โอ้โห เอลซู เฮ้ยองครักษ์มึงอยู่ไหนเนี่ยช่วยด้วย
ถอยได้ไหมนะถอยได้ไหม ไปอยู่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 ถอยเลยถอยเลยมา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 สวยเนี่ย
สวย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 โอ้ดูสวย
ไอ้
ไม่ได้พูดเลยอย่างนี้
มันก็จะแจ้งอยู่แล้วนะ
ไม่ได้อย่างนี้เป็นองครักษ์
มันก็ไม่ปล่อยให้ตายอยู่แล้วไม่งั้นก็จะเป็นองครักษ์ได้ไงใช่ไหมเป็นกัปตันนะเนี่ยเป็นกัปตัน
แม่มึงก็เกือบกูเกือบแตกแล้วกัปตันแจ็คโธ่
เออ <laughs> ใจเย็นโอ้โหออกกลางกันเลยเหรอวะมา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 
รีแป๊บนึง ตามอยู่เพื่อนตามอยู่ตามอยู่โอ้โหอันติใจเย็นจัดจ้าเลยเนี่ยตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่โอ้โหโดนตันโดนตันสวยมันโอ้ตันไปเลยตันไปเลย
มามามา ดูดแล้วเนี่ยโอ้โหได้หมดป่ะได้หมดป่ะได้ไอเซนก้าป่ะเนี่ย โอ้โหมันจะตายแล้วนะเม็ดมันอะ
จะแตกจะแตกถอยก่อนนะเพื่อนถอยก่อนถอยได้ป่ะถอยได้ป่ะถอยได้ป่ะ โอ้ไอ้นี่สวยไอ้นี่สวยไอ้นี่สวยมากไอ้นี่สวยมากโอ้กัปตันกัปตันล้างหน่อยกัปตันโอ้ยไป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 มันจ้องจะรู้อย่างเดียวเลยเนี่ย
ไอลีสวยไอลีเข้าไปล้วงโอ้โหไอลีเอาจัดไอลีล้วงสวย โอ้โหแล้วยังไงคือไม่ได้อะไรเลยได้ตัวเดียว
ไอ้กัปตัน
เราหายสอง
โอ้ มันเป็นความผิดพลาดมันเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง
โอ้โหตายแล้ว
เอาไหมเอาไหม
ขโมยไปขโมยฟ้าไป
โอเค very good
เรามันเป็นทหารว่าจ้างที่แบบจ้างมาด้วย ถูกกฎหมายเราก็เลยแบบถึงอ้าว
สวยมากกัปตันแก
สวย
เอาอยู่ตั้งอยู่เรียบร้อยโอ้โหลาดกูอีกปา
จ้องไปเพื่อนจ้องไป ดันยาวไปดันยาวไป
ได้ไหมล่ะมันเดินไม่ได้นะเพื่อนดูทรงแล้วนะ
โอเคนวดไปเลยนวดไปเลยสวย
ขอแม่นๆขอแม่นๆโอ้มึงดูดอะไรเนี่ย
ดู ดโอ้โหไม่โดนไม่โดนเขาเรียกว่าดูดหลอกเพื่อน
โอ้โหหลอกทีมตัวเองดิไม่ว่าไม่ได้หลอกฝั่งตรงข้ามนะไม่ได้หลอกศัตรูนะมึงดูดหลอกทีมตัวเองเพื่อน
เอาเดี๋ยวจะเอาป้อมไหนเอาเลยเนี่ยเอาล่างนี่ก็ได้นะหรือว่าจะเอากลาง
ก็ไม่รู้ว่าทีมมันจะเข้าป้อมไหนอ่ะ
เอาสักป้อมหนึ่งดี ดึงโดน
เพื่อนแก กัปตันมึงเป็นคี
สวยสวยสวยมันจะปิดนะมันจะปิดนะมันจะปิดนะใจเย็นนะมันจะใจเย็นนะมันจะปิดเรานะ
โอ้ ตัดค่าจ้างได้ไหมเนี่ย ดีมาก
สวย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 ทำดีเพื่อน
สวย ยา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 ฟ้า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 
ต่อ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 ดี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  มามีนงมีนาเนี่ยมาให้หมดเลยมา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 
โอ้โห กูแตกกัปตัน กัปตัน
เหลือเอสุเหลือเอสุเหลือเอสุ
กัปตัน
เอสุเอสุนะเอสุนะ
กูแตกอะกัปตันแก
โอ้ก็มึงห้าวเกินมันเกมมันจะปิดสวยอยู่แล้ว เฮ้ยสวย
โทษทีโทษทีโทษทีนะกัปตันแจ็คนะขอโทษนะเกมนี้ขอโทษนะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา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 จบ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 ฮู้ MVP โอ้โหผมได้ที่2อีกแล้วนะครับเพื่อนผมไม่เคยได้ที่1เลยนะครับผมไอดีโดอีกแล้วนะเพื่อนแวนก็ได้ MVP อีกแล้วอะครับผมนะเล่นกี่เกมมันก็ได้ MVP นะ โอ้โห แต่ก็ได้เหรียญทอง support นะครับผม ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับผมเกมนี้นะ กดไลค์ให้เพื่อนๆก่อนนะครับผมก็ยังไงครับผมถ้าชื่นชอบ กัปตันแก๊กแล้วก็นายว่าจ้างแวนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ก็ช่วงท้ายคลิปแบบนี้นะครับผมขอฝากเพื่อนๆนิดนึงนะครับผมถ้าผมลงคลิปช้าอะไรผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมกับเพื่อนแวนเนี่ยก็ทำงานนะครับผมเลยไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปใน YouTube สักเท่าไหร่นะ แต่ถ้ามีเวลาจริงๆเราก็จะตัดลงนะครับผมส่วน TikTok นะสำหรับใน TikTok เพื่อนๆก็สามารถไปติดตามกันได้เช่นเคยนะครับโอเค สุดท้ายนี้ผมก็ขอให้เพื่อนๆนะครับผมมีความสุขความเจริญมากๆเลยนะครับผมนะฮะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับผมร่ำรวยเงินทองนะครับโอเคบ๊ายบายนะฮะ ก็ขอขอบคุณนะครับผมที่รับชมแล้วก็ติดตามเพื่อนแก๊กเพื่อนแวนนะครับผมแล้วก็ติดตามช่อง iBANKk ด้วยนะครับขอบคุณครับ